อีกหนึ่งผู้ประกอบการยักษ์ใหญ่ นั่นคือปตท.นะล่าสุดเนี่ยทางคุณอรรถพลฤกษ์พิบูล CEO และกรรมการผู้จัดการใหญ่ก็ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับการก้าวเข้าสู่ธุรกิจไฮโดรเจนของกลุ่มปตท.นะครับโดยระบุว่าจะมีการดำเนินการทั้งเรื่องของโอกาสการลงทุนในต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องดูว่ารัฐบาลแต่ละประเทศมีการสนับสนุนกันอย่างไร มีการยกตัวอย่างกรณีที่ตะวันออกกลางนะครับหรือว่า Middle East เนี่ยคุณอรรถพลก็ระบุว่ามีความได้เปรียบอยู่ในหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนนะซึ่งปตท.เองโดยปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมคือปตท.สผ.นี่แหละ
ครับ
ก็จะเป็นหัวหอกในการเข้าไปศึกษาการลงทุนนะฮะในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไฮโดรเจนแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะสามารถดำเนินธุรกิจในสเกลเชิงพาณิชย์ได้หลังจากนี้ด้วย ส่วนประเทศกำลังอยู่ในขั้นตอนศึกษานะฮะอื่นๆเนี่ยก็มีอยู่อีกหลายประเทศนะฮะแต่ก็ดูแล้วตะวันออกกลางน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางนะฮะที่ดูแล้วมีความเหมาะสมมากที่สุดณขณะนี้
นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งทิศทางนะครับที่ทางด้านปตทเนี่ยเขากำลังเดินหน้านะครับในการที่จะ คิดค้นต่อยอดเรื่องของพลังงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ปตทเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลก็คือว่าวิสัยทัศน์ที่วางไว้เนี่ย Powering Life with Future Energy and Beyond เนี่ยถือว่าเป็นการขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังงานแห่งอนาคต
ครับ
นั่นหมายความว่าพลังงานนะแห่งอนาคตมันก็จะไม่ต้องไม่จำกัดเพียงแค่พลังงานที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็ต้องมีการคิดค้นหานวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อตอบรับเรื่องของพลังงานที่ถือว่าเป็นเรื่องของความมั่นคง ที่เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงการเติบโตของธุรกิจของปตทในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะวันนี้เนี่ยยังได้มีการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนโดยมุ่งไปสู่ธุรกิจใหม่ อย่างเช่นธุรกิจพลังงานสะอาดหรือว่าธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต ธุรกิจสนับสนุนการเคลื่อนที่และวิถีชีวิต รวมถึงธุรกิจค้าปลีก non-oil ธุรกิจ AI หุ่นยนต์และดิจิทัล รวมถึงธุรกิจโลจิสติกและโครงสร้างพื้นฐาน และยังรวมถึงเคมีภัณฑ์มูลค่าสูงด้วย
ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นขาธุรกิจของทางปตท.ที่ก็มีการ แตกยอดออกหน่อ
ครับ
นะไปในหลายสายธุรกิจด้วยกัน ทีนี้พูดถึงงบลงทุนของทางปตท.ในช่วงระยะ 5 ปีก็คือปีนี้ไปถึงปี 2570 นั้นเนี่ย นะฮะก็มีการตั้งเป้าที่จะลงทุนอย่างในธุรกิจก๊าซธรรมชาตินะครับประมาณสัก 30,000 ล้านเศษๆก็จะคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 34% ของเงินลงทุนทั้งหมด นอกเหนือจากนี้จะมีธุรกิจท่อส่งก๊าซธรรมชาตินะครับประมาณเกือบ 15,000 ล้านบาท ธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐานและสำนักงานใหญ่นะครับก็ประมาณสัก 12,000 กว่าล้าน จะมีธุรกิจการค้าระหว่างประเทศและปิโตรเลียมขั้นปลาย 3,000 ล้านเศษๆนะครับแล้วก็จะมีการลงทุนในบริษัทอื่นที่ปตท.ถือหุ้นอยู่ 100% เนี่ยอีกประมาณ 28,000 ล้าน ทีนี้พอพูดถึงธุรกิจอื่นที่ปตท.เข้าไปถือหุ้นนะฮะ
ครับ
มีอยู่ขาหนึ่งที่น่าสนใจอย่างล่าสุดทางดร.บูรณินทร์รัตนสมบัติประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐานของปตท.
โดยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริษัทอินโนบิกเอเชียจำกัดด้วยนะฮะ
อืม
ก็ได้ระบุกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจว่าขณะนี้เนี่ยทางอินโนบิกก็อยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้และความเหมาะสมในการจะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะฮะนี่ก็เป็นแผนล่าสุดอินโนบิกนี่เป็นหนึ่งในบริษัทนะ
อืม ครับ
ที่ปตท.ถือหุ้นอยู่ 100% ทำธุรกิจอะไรบ้างในอินโนบิกเนี่ย
ถ้าเกิดไปดูสัดส่วนการลงทุนนะครับของทางด้าน อินโนบิก เอเชียเนี่ยอย่างที่คุณบุรพาบอกว่าปตท.เนี่ยถือหุ้น 100% เนี่ยเขาเนี่ยจัดตั้งขึ้นในปี 2563 ประมาณช่วงวันที่ 18 ธันวาคมนะครับทุนจดทะเบียน 300 ล้านบาท แล้วก็มีการเพิ่มทุนอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดเนี่ยทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 13,000 ล้านบาท อย่างที่บอกไปว่าธุรกิจที่ปตท.ไปลงทุนเนี่ยจะเป็นการขยายแตกยอดนอกเหนือจากเรื่องของพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอินโนบิกเนี่ยเขาก็เลยมีการไปลงทุนในกลุ่มธุรกิจยา เทคโนโลยีทางการแพทย์และธุรกิจด้านโภชนาการนะครับ แล้วปรากฏว่าในปี 2564 มีกำไรสุทธิกว่า 600 ล้านบาท ปี 2565 มีกำไรสุทธิกว่า 1,100 ล้านบาท
อันนี้ก็คือมีการเติบโตของผลประกอบการ อย่างเห็นได้ชัดนะครับปี 64 เมื่อสักครู่บอก
ครับ
600 ใช่ไหม
ใช่
65 ปุ๊บกระโดดขึ้นมาเป็น 1,100 งั้นก็เดี๋ยวรอดูตัวเลขของปี
เกือบ 1 เท่าตัว
2566 จะออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็แน่นอนครับแผนการเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ถ้าสำเร็จตรงนี้ก็น่าจะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับกลุ่มของปตท.ในการขยายธุรกิจ แล้วก็จะเป็นการแตกยอดออกจากธุรกิจ Oil
ครับ
and Related ไปสู่ Non Oil นะฮะที่ก็มีการใช้องคาพยพเดิมเนี่ยเป็นสารตั้งต้น
ใช่
แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดเข้าไป ทั้งนี้ก็เป็นการกระจายความเสี่ยง
อืม
เพราะธุรกิจน้ำมันธุรกิจก๊าซเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีมันก็เป็น commodity ใช่ไหม
ครับ
แต่พอไปธุรกิจอื่นๆที่มันมีความเป็น specialty มากขึ้นเนี่ยในระยะยาวโดยหลักการแล้วมันจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาเพิ่มอัตรากำไรให้กับกลุ่มของปตท.ได้เพิ่ม
อืม
margin
ครับ
เพราะ commodity อ่ะช่วงดีมันก็ดีแต่มันก็มีช่วงแย่
ใช่ ราคาขึ้นก็ขึ้นราคาก็ดีแต่ถ้าลงเนี่ยก็คือก็มีปัญหาเหมือนกัน
นั่นแหละฮะ ฉะนั้นการ diversify ไปลงทุนในธุรกิจอื่นตรงนี้
ครับ
ก็จะเป็นการเสริมสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนให้กับกลุ่มปตท.ได้ก็เดี๋ยวจับตาดูนะฮะ อินโนบิกเอเชีย อันนี้เปิดเผยโดยประธานกรรมการของ อินโนบิก เอง ซึ่งก็เป็นผู้บริหารในกลุ่มปตท.ด้วยนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวดูไทม์ไลน์ว่าจะมีการยื่น filing กันอย่างไร ตรงนี้เราก็คงได้มาอัปเดตกันต่อไป